สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับโอเคนะครับวันนี้โอป้าก็โหชะแวบมาตอนเย็นอีกแล้วนะครับตอนแรกคิดว่าแบบตอนเย็นจะไม่ว่างมานะครับแต่ตอนนี้ตอนเย็นเราก็มาถูกไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวโอป้าจะไลฟ์ไว้นะครับสำหรับพี่ๆที่ฟังย้อนหลังให้พิมพ์ว่าย้อนหลังนะครับสำหรับใครที่ฟังสดให้พิมพ์สดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของวิธีการทำคลิปวิดีโอให้เป็นเงินก้อนอยากรู้ไหมครับว่าวิธีการทำคลิปวิดีโอให้เป็นเงินก้อนทำยังไงสวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับโอ้โหมาเร็วเค็มเร็วนะครับอ่ะโอป้าก็แบบ ไม่ได้วางแผนว่าจะไลฟ์ตอนเย็นเลยนะครับตอนแรกไลฟ์ตอนเที่ยงเอาไว้นะครับแต่พอดีเรายังมีเหลือช่วงเวลาที่มันยังไม่ค่ำนะครับยังไม่ค่ำเนาะเราก็เลยไลฟ์ได้เนาะปกติเนี่ยเราจะต้องแบบ <laughs> ปกตินึกว่าจะค่ำแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือแบบโอเคถึงที่หมายเร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะบอกกับคุณนะครับเรื่องวิธีการทำคลิปวิดีโอให้เป็นเงินก้อนอยากรู้ไหมครับว่าการทำคลิปวิดีโอจะเป็นเงินก้อนได้อย่างไรใครอยากรู้ก็พิมพ์อยากรู้มาได้เลยนะครับใครฟังย้อนหลังพิมพ์ย้อนหลังไว้นะครับเดี๋ยวโอป้าจะไลฟ์ไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดละของที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคลิปวิดีโอให้เป็นเงินก้อนคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ การทำคลิปวิดีโอเนี่ย1คลิปวิดีโอฟังให้ดีนะครับ1คลิปวิดีโอคุณลงทุนเนี่ยทำคลิปวิดีโอ1คลิปคุณสามารถหากินได้ทุกช่องทางครับยกตัวอย่างเช่นวิดีโอคุณอะลงที่เพจ Facebook แล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านเงื่อนไขนะครับการเปิดสร้างรายได้หรือการเปิดดาวหรือผู้สนับสนุนของ Facebook สวัสดีครับพี่ป้อมนะครับอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับสมมติว่าคุณผ่านเงื่อนไขนะครับของ Facebook นะครับยกตัวอย่างเช่นทำวิดีโอเกิน3นาทีแล้วอาจจะมีคนดู1นาทีหรือมีผู้ follow กี่คนกี่คนก็ว่ากันไปอันนี้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับขยันไลฟ์มากๆใช่แล้วนะครับอันนี้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับอย่างโอป้าก็เปิดดาวได้แล้วก็ถ้าเกิดว่า follow คุณเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นหมื่นนะครับคุณก็สามารถเปิดผู้สนับสนุนได้นะครับแล้วคุณก็สามารถทำโปรโมชั่นนะครับที่เกี่ยวกับการเป็นผู้สนับสนุนของคุณให้ลูกค้าได้เช่นลูกค้าแบบมาส่งสนับสนุนให้คุณคุณอาจจะมีคอร์สออนไลน์เล็กๆน้อยๆให้เขาหรืออาจจะมีอีบุ๊กเล็กๆน้อยๆให้เขาอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวพยายามไลฟ์แบบอากาศดีๆนะครับก็หาสถานที่ไลฟ์เยอะมากนะครับไปทุกที่ถ้าสดชื่นสวัสดีนะครับช่วงนี้ก็แบบออกตามต่างสถานที่เยอะนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวบางวันจะไปแบบไปไลฟ์ที่ทุ่งนาดีไหมครับตอนแรกชวนแม่อยู่นะครับว่าเอ้ยไปขอนแก่นดีไหมนะครับไปไลฟ์ที่ทุ่งนานะครับ <laughs> คือแบบช่วงนี้ก็อยากเข้าสู่ธรรมชาติเยอะนะครับไม่ได้แก่นะครับ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันสดชื่นด้วยเนาะเวลาที่โอป้านั่งเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยตั้งใจนั่งนะครับมันมีน้ำแต่จริงๆน้ำตกมันหยุดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าดูน้ำเนาะก็จะได้สดชื่นกันนะครับพี่ๆครับ ใครที่ดูฉากหลังอยู่ก็เสพความสดชื่นไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เรารู้ก่อนว่าการที่จะได้เงินก้อนเนี่ยมันมาจากไหนนะครับรายได้จากต่างๆที่มาจากคลิปวิดีโอข้อ1ก็คือ Facebook ครับก็คือการเปิดดาวหรือผู้สนับสนุนนะครับแต่คุณก็จะต้องมีเงื่อนไขผ่านตาม Facebook เหมือนที่โอป้าบอกนะครับมีชั่วโมงถึงซึ่งคุณสามารถเช็คได้ในเมนูตั้งค่านะครับของตัวเพจคุณนะครับแล้วมันจะมีเมนู Creator นะครับคุณสามารถไปเช็คดูได้ว่าตอนนี้ชั่วโมงกับนาทีคุณถึงหรือเปล่าแต่ของโอป้ามันจะมีวันหนึ่งครับโอป้าไลฟ์สดอยู่แล้วมันก็แจ้งเตือนโอป้ามาหลังบ้านนะ Facebook แจ้งเตือนมานะครับว่าเปิดดาวสิแกเปิดดาวสิโอป้าก็เลยเปิดนะครับโอป้าก็เลยได้ดาวเพิ่มนะครับ ดาวตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะแบบแปลงเป็นเงินได้เขาก็จะให้คุณแปะเลขที่บัญชีไว้นะครับอันนี้คืออันแรกนะครับที่เป็นรายได้จากวิดีโออันนี้เอาแบบ basic ก่อนนะต่อมาครับวิดีโอคุณเอาไปลง TikTok ได้ ถามว่าเราไปลงวิดีโอใน TikTok เราจะได้เงินได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีดาวถูกไหมครับแต่วิดีโอใน TikTok ครับ มันใส่ตรงโปรไฟล์ได้ว่า Facebook เราอะไร YouTube เราอะไร IG เราอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่ไปสมัคร TikTok ใช่ไหมคะพี่ก็แปะไอตัวโปรไฟล์เอาไว้โอเคไหมพี่ไปแปะโปรไฟล์เอาไว้แล้วคราวนี้เวลาที่คนเขาสนใจอยากจะซื้อสินค้าหรือบริการนะครับเขาก็สามารถที่จะนะครับเข้ามายังตัวลิงก์นี้ได้นะครับคุณสามารถแปะได้นะครับแต่ว่าคุณจะต้องมีผู้ติดตามประมาณ 1,000 คนก่อนนะครับมันก็จะแปะลิงก์ตัวนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินก้อนนะครับจากตัว TikTok เนี่ยเราอาจจะไม่ได้รายได้โดยตรงจาก TikTok นะแต่อาจจะได้รายได้จากการขายอะไรบางอย่างของเราเนี่ยในเพจ Facebook แต่แค่เราไปโชว์ตัวตนเยอะหลักการทำคลิปวิดีโอของ Gary Vee ใครรู้จัก Gary Vee กดหนึ่งให้หน่อยครับ Gary Vee เนี่ยเป็นคนที่แบบทำพอดแคสต์แล้วมีคนตามเยอะมากๆทำเพจทำอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคล้ายๆแบบ creator เขาเป็น creator วิดีโอนะครับที่มีคนตามมากกว่า 8 ล้านคนครับใช้คำว่า 8 ล้านคนรายได้ไม่ต้องพูดถึงเนาะคนติดตาม Follow 8 ล้านคนคุณคิดว่าอนุภาคของ Follow มันคืออะไรครับเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เงินจากคลิปวิดีโอให้เราเอาคลิปวิดีโอที่เราทำนะครับอาจจะมีเสียงดนตรีจากเด็กน้อยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะคะแอะนะครับโอ้โหมีฉากเห็นไหมครับโอ้โหเรียวๆนะครับตอนนี้มีฉากด้วยนะครับก็มีลิงน้อย3ตัว 3-4 ตัว <laughs> นะครับก็อาจจะเป็นเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับเราก็มีบรรยากาศที่สวยนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับเด็กๆนะครับอย่าถือสาเนาะ <laughs> ต่อนะครับ ส่วน TikTok นะครับเวลาที่คุณเอาไปลงเนี่ยคุณก็ใส่ลิงก์ไว้ที่โปรไฟล์นะครับหรืออาจจะใส่เป็นชื่อเพจของคุณเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำวิดีโอของ Gary Vee นะครับคนที่มียอด 8 ล้านวิวแล้วดังมากๆเลยนะพอดแคสต์เขาก็ดังนะครับทุกๆช่องทางที่เขาทำคลิปวิดีโอดังมากนะครับ เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะดังไวๆนะครับหรืออยากจะมีอิทธิพลคุณจะต้องคือถ้าคุณอยากดังไวคุณต้องมีอิทธิพลกับผู้อื่นแล้วการมีอิทธิพลกับผู้อื่นนะครับก็คือการที่ปรากฏตัวอยู่บนสื่อออนไลน์ทุกช่องทางพร้อมกัน อันนี้จดไว้นะครับแม่งโคตรเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับโอ้ยนางฟ้าให้ดาวขอบคุณค่ะนะครับ <laughs> น่ารักนะครับนางฟ้านะครับเป็นชื่อที่โอป้าตั้งให้ <laughs> นะครับสวยมันนางฟ้านะครับก็เลยเรียกเขานางฟ้านะครับสลักษณะน้อยวง <laughs> อ่ะ ต่อมาครับอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวย้ำ keyword นี้เมื่อกี้ให้นิดหนึ่งนะครับ Gary Vee บอกว่าเราทำคลิปวิดีโอ1คลิปเนี่ยเอาไปลงทุกช่องทางให้ดาวโอ้ไรนี้แทงโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> นะครับรักฉันใช่ไหมนะครับอ่ะต่อมานะครับอย่างที่บอกเอาคลิปวิดีโอ1คลิปไปลงทุกช่องทางวันหนึ่งทำ1คลิปแล้วลงทุกช่องทางคุณจะต้องเป็นผู้มีอิทธิพลในทุกช่องทางโซเชียลคนจึงจะยินดีจ่ายเงินให้กับคุณซึ่งอย่างเมื่อกี้ Facebook มันเปิดดาวได้ถูกไหมครับ TikTok อาจจะยังไม่มีรายได้จากดาวเวลาทำวิดีโอแต่มันมีอิทธิพลครับเวลาคุณสร้าง follow เยอะคนอยากมาติดตามเพจคุณถูกไหมครับและคลิปวิดีโอยังเอาไปลงที่ IGTV ได้ด้วยครับ IGTV อาจจะยังไม่ได้มีการซื้อขายแต่ถ้าคุณมีการปิดการขายในคลิปก็อาจจะมีการขายเกิดขึ้นแต่มันก็ดึงคนมาเพจ Facebook ได้ถูกไหมครับ และ YouTube ก็เปิดสร้างรายได้ได้ครับคุณรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ถ้าคุณยังไม่ลงมือทำนะครับคนเขาเป็นยูทูบเบอร์กันหมดแล้วนะครับตอนนี้อย่างพี่สาวโอป้าก็ทำยูทูบเบอร์นะครับเขาก็เลี้ยงชีพได้ด้วยอาชีพยูทูบเบอร์นะตอนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นครูออนไลน์ตอนนี้เขาแตะรายได้หลักแสนแล้วนะครับพี่สาวโอป้าก็เรียนในคอร์สครูออนไลน์คือพี่สาวตัวเองเรียนในคอร์สด้วยนะครับ พี่สาวเนี่ยทะลุแสนแล้วนะครับเขาทำแค่4เดือนเท่านั้นนะครับเขาสามารถมีรายได้หลักแสนอยู่ที่บ้านสวยๆแล้วนะครับต้องใช้คำว่าขายอีบุ๊กได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ขายคอร์สออนไลน์ขาย private ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทำคลิป1คลิปลงทุกช่องทางวันนี้เรามักจะอ้างว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาลงคือไม่จำเป็นต้องไม่มีเวลาลงเลยครับพี่ยกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างสมมติว่าโอป้าลงคลิปวิดีโอให้พี่ตอนเช้าใช่ไหมครับ 7:29 น.เลขสวยนะครับพอโอป้าลงคลิปนะครับโอป้าก็ไล่ลงเลยเวลาที่โอป้าลงโอป้าก็จะเรียงลำดับความสำคัญก่อนอันนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับความสำคัญคุณเรียงด้วยนะครับอย่างโอป้าเนี่ยให้ Facebook เป็นที่1โอป้าก็จะลง Facebook อันที่1นะครับอันที่2ก็จะเป็น YouTube เพราะมันไม่ต้องปรับสัดส่วนอะไรเลยนะครับอันต่อมาโอป้าก็จะไปลงที่ TikTok นะครับส่วน IG อาจจะต้องปรับสัดส่วนหน่อยใครที่ลงที่ วิดีโอใน IG นะครับสัดส่วนจะเป็น9:16นะครับถ้าเป็น IG แต่ถ้าเป็นช่องทางอื่นนะครับถ้าเป็นYouTube ลง 16:9 หรือ 4:5 อันนี้ได้นะครับไม่เป็นไร 4:5 1:1 หรือ 16:9 นั่นคือ YouTube แต่ถ้าเป็น Facebook 1:1 4:5 อันนี้จะดีที่สุดนะครับคุณก็ไม่ต้องปรับสัดส่วนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โอป้าทำงาน1ครั้งนะครับคลิปวิดีโอถ้าคุณสังเกตนะแล้วคุณลองไปติดตามดูได้ทุกเช้าเนี่ยคุณจะเห็น Facebook เด้งขึ้นก่อนตามด้วย YouTube แล้วก็ตามด้วย IG เสร็จแม่งโผล่ไป TikTok อีกนะครับหมายความว่าวิดีโอหนึ่งเนี่ยทำให้คุณเห็นหมดและนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับการไลฟ์สดเช่นเดียวกันเวลาคุณไลฟ์สดใช่ไหมครับอย่างตอนกลางวันเนี่ยโอป้าก็ตั้งกล้องใน TikTok ถูกไหมครับถ้าคุณมีกรณีที่คุณมีมือถือหลายเครื่องเนาะคุณก็ตั้งกล้องที่ TikTok หรือถ้าคุณมีอีกหลายเครื่องนะครับคุณก็ตั้งของ YouTube คุณตั้งของ IG คนเห็นคุณทุกช่องทางคุณคิดดูสิทุกวันนี้ออนไลน์ทำให้คุณได้เงินเร็วมากๆแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเห็นคุณเร็วมากๆเมื่อก่อนอะลองถามคำถามพี่ดีกว่าถ้าเราจะยิงโฆษณาสำหรับใครที่เรียนบริหารธุรกิจหรืออาจจะเรียนพวกนิเทศศาสตร์หรือโฆษณาโอป้าขอถามพี่เลยครับถ้าเราจะยิงโฆษณา ไม่ใช่ยิง ad นะถ้าเราจะจ้างพวกทีวีอ่ะเขายิงโฆษณาให้เราอ่ะยิงออกทีวี คุณว่าแพงไหมครับใครคิดว่าแพงพิมพ์แพงครับใครคิดว่าแพงพิมพ์แพงครับถ้าเราจะจ้างให้แบบพวกทีวีอ่ะเขายิงโฆษณาให้กับเราใครว่าแพงครับแพงนะเมื่อก่อนเขาคิดเป็นวินาทีนะครับคือโอป้าเรียนเอกโฆษณาและประชาสัมพันธ์มาเนาะนะครับก็คือเขาเนี่ยคิดแพงมากเลยนะเขาคิดเป็นวินาทีนะครับเวลาที่เขาคิดของค่าสื่อโฆษณาคือโฆษณานี้จะเล่นกี่วินาทีนะครับแล้วมันจบที่วินาทีไหนนั่นแหละครับคือการคำนวณค่าสื่อ นะครับเรียนมาต้องได้ใช้นะครับหรือนะครับถ้าคุณจะยิง ad โฆษณาล่ะอันเนี้ยเมื่อกี้พูดถึงสื่อทีวีแล้วต่อมาครับพูดถึงเรื่องการยิง ad โฆษณาแล้วถ้าวันนี้คุณมีวิดีโอหนึ่งล่ะแล้วคุณอยากจะให้คนเห็นสัก 10,000 คนอ่ะสมมติคุณอยากให้คนเห็นคุณ 10,000 คน คุณต้องยิง ad โฆษณากี่บาทครับอ่ะ TikTok ลองทายเล่นๆดูนะครับลองทายเล่นๆดูนะครับว่าถ้าเราจะยิง ad โฆษณาแล้วให้คนเห็นวิดีโอเรา 10,000อ่ะอย่างเมื่อก่อนนางฟ้าก็เคยยิงใช่ไหมนางฟ้าเคยยิงคลิปใช่ไหมน้องหนึ่งน้องวาวใช่ไหมที่ขี่รถอะไรนะขี่รถแล้วเป็นอะไรนะใส่ชุดไทยอ่ะนะครับจำไม่ได้เหมือนนางฟ้าจะเคยเอาให้ดูนะเราอยากให้คนดูกี่คนครับอยากให้คนดู10,000 คนต้องยิง ad กี่บาทบอกเลยครับว่าเยอะนะครับไม่ใช่น้อยนะ 10,000 คนไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับคุณต้องยิงเป็นพันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การทำคลิปวิดีโอนะครับแพงถูกไหมการทำคลิปวิดีโอ ให้มีรายได้เข้ามาโดยออร์แกนิกหรือให้มีคนสนับสนุนเราโดยออร์แกนิกเช่นการขายสินค้าหรือการขายอะไรบางอย่างของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยประหยัดต้นทุนจริงไหมครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงรวมถึงการไลฟ์สดด้วยนะครับในที่นี้ขอพูดการไลฟ์สดรวมด้วยเลยละกันการทำคลิปวิดีโอและการไลฟ์สดช่วยให้คุณประหยัดต้นทุนมากนะครับเพราะโอป้าเองก็ใช้การไลฟ์สดนะครับเยอะมากๆนะครับสังเกตว่าไลฟ์เที่ยงเที่ยงก็ไลฟ์นะครับเย็นก็ไลฟ์ต่อไปเช้าเที่ยงเย็นเลยดีไหมครับ <laughs> มีหลายคน request มานะครับว่าอยากเห็นเบื้องหลังที่โอป้าทำงานใช่ไหมครับเดี๋ยวจริงๆเนี่ย คือ production โอป้านะครับคือจริงๆโอป้าเป็นคนผลิต production เองนะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ intro หรือ content marketing หรือรูปที่คุณพี่เห็นนะครับทุกๆรูปเลยนะครับโอ้โหแมงหวีนะครับอ่ะโทษทีนะครับอ่ะแต่คราวนี้นะครับทีมงานโอป้านะครับส่วนหนึ่งเขาก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะจีมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาครับแต่จริงๆโอป้าคิดอยู่นะครับว่าเราอยากจะทำ vlog เบื้องหลังแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะดูเบื้องหลังลองไปดูใน TikTok ได้นะครับหลังๆเนี่ยโอป้าเริ่มเผยหลายๆอย่างใน TikTok แล้วซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่ได้แชร์มาที่เฟซนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันคนละแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวมันลดค่าการมองเห็นเนาะนะครับพี่ก็ไป TikTok โอป้าอีสานภาษาไทยเนาะสระโอออาไอออ่างนะครับ double ปอปานะครับไม้โทสระอาแล้วก็อีสานนะครับ ใน TikTok อย่างวันนี้นะครับใน TikTok โอป้าก็เปิดเผยครับเบื้องหลังที่โอป้ามีเงินไปเรียน T. Harv Eker กับเรียนโทนี่โรบินนะครับโอป้าก็เปิดผนังบ้านให้ดูนะครับอันนี้ใครยังไม่เห็นนะครับก็ลองไปดูใน TikTok ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ลงใน Facebook นะคุณลองไปดูได้นะครับอย่างช่วงนี้โอป้าก็ ซ้อมทำ vlog เล่นๆนะครับแต่ไม่ใช่ vlog ที่แบบดูเป็นแบบบันเทิงขนาดนั้นนะครับจะเป็น vlog ที่เป็นแบบสายความรู้สาย ความสำเร็จดีกว่าสายเสกดีกว่าสายเสกสายรวยดีกว่าเนาะนะครับคือไม่ถนัดไอ้ที่เป็นแบบบันเทิงนะครับ คือการพูดโอป้าอาจจะบันเทิงนะครับแต่ว่าการที่แบบมาชวนคุณกิ๊กกักกิ๊กกักเนี่ยมันก็ไม่ถนัดเนาะอย่างใน TikTok วันนี้โอป้าก็เปิดเผยเคล็ดลับครับซึ่งทุกคนเนี่ยอยากเห็นห้องนอนโอป้าถูกไหมครับทุกคนอยากเห็นว่าโอป้าทำงานยังไงเนี่ยหลังๆก็เริ่มจะหัดทำละนะครับว่าเฮ้ยเปิดเผยเบื้องหลังซึ่งวันนี้เนี่ยไปเปิดเผยว่าตอนที่ก่อนที่โอป้าจะไปเรียน T. Harv Eker นะครับกับโทนี่โรบินเนี่ยโอป้าอยากจะเรียนคอร์สนี้มากๆซึ่งค่าคอร์สมัน 4-5 แสนสวัสดีครับพี่ปุ๋มนะครับใครจะเช่าใครจะจ้าง organize ไปจ้างพี่ปุ๋มได้เลย <laughs> พี่ปุ๋มเป็น organize นะครับที่สุดยอดมากระดับประเทศเนาะนะครับแล้วพี่คิดเอาดูสิ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แบบอยากจะเรียนคอร์สอะไรบางคอร์สซึ่งมันราคา 4-5 แสนซึ่งแบบเฮ้ยมันราคาสูงมากเลยแล้วอยากเรียนทำไงดีวะนะครับโอป้าก็เลยเอารูปนะครับของ T. Harv Eker นะครับรูปแล้วรูปมาจากไหนรู้ไหมครับประหยัดมากนะครับสวัสดีครับ นะครับรูปเอามาจากไหนรู้ไหมครับรูปเอามาจากตัวชีตปกติเวลาเราไปเรียนสัมมนาเขาจะให้ชีตฟรีใช่ไหมครับแล้วก็ใบปลิวฟรีโอป้าเอาใบปลิวของ T. Harv Eker นะครับกับใบปลิวของโทนี่โรบินไปติดที่ตรงทางออกตรงผนังนะครับทางออกนะครับก่อนที่จะเดินออกจากห้องเราจะเห็นสิ่งนี้รวมถึงถ้าเราตื่นนอนเรามองขวามือเราก็จะเห็นรูปของ T. Harv Eker และโทนี่โรบินและโอป้านะครับเอาตารางนะครับดูไปทำงานไปสุดยอดครับและโอป้าเอาตารางเรียนนะครับของ T. Harv Eker ที่เขาจะเปิดสอนเนี่ยเอามาติดข้างฝาแล้วก็วงกลมไว้เลยว่าอยากได้อันไหนใครอยากรู้แล้วก็ใครอยากเห็นของจริงไปดูที่ TikTok โอป้าอีสานนะครับคือไม่ได้ลงในนี้นะเพราะอย่างที่บอกถ้าแชร์แพลตฟอร์มมากลัวมันลดค่าการมองเห็นเนาะก็เลยแยกไปเลยนะครับระหว่างเป็นตลาด TikTok ตลาด IG สังเกตไหมโอป้าจะไม่ได้แบบมานั่งบอกคุณในเนี้ยโอป้าก็ไปจับกลุ่มใหม่เลยนะครับใน IG จับกลุ่มใหม่ใน Twitter จับกลุ่มใหม่ใน Blockdit จับกลุ่มใหม่ใน YouTube ต้องให้เชื่อนะครับว่าโอป้าไปทุกช่องทางจริงๆเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยโอป้าก็เลยบอกนะครับกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้เรียนจุดๆภายในจุดๆเช่นฉันต้องเรียน T. Harv Eker ภายในปีนี้เท่านั้นนะครับทำให้โอป้าครับได้เก็บเงินเรียน T. Harv Eker จริงๆเห็นไหมครับโอป้าก็เริ่มจะทำวิดีโอเกี่ยวกับชีวิตละแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มีอีกว่าโอป้าออมเงินยังไงนะครับก็เป็นสายออมในรถคือจริงๆออมเงินในรถด้วยนะครับทุกครั้งที่ขึ้นรถนะครับก็จะจ่ายเงินให้กับตัวเองค่าขึ้นรถ เช่นประมาณ20 บาท40 บาท30 บาทแบงค์100แบงค์50อันนี้นะครับแล้วพี่ใช่ไหมครับเราออมเวลาเราขับรถเนี่ยโอ้โห ปรากฏว่าเราขับรถบ่อยมากครับเดือนนี้นะครับเราก็เลยแบบได้ออมบ่อยมากนะครับออมได้ประมาณ 700-800 แล้วนะพี่เฮ้ยมันไม่น้อยนะเฉพาะกระปุกนี้นะครับยังไม่รวมกระปุกอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเล่าเรื่องราวของคุณได้นะครับแล้วก็หลักการนำคลิปอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับก็คือว่า1คลิปวิดีโอลงให้ครบทุกช่องทางอันนี้ใครทำได้ครับพิมพ์เลยครับว่าทำได้อย่าขี้เกียจนะครับคือการที่คุณน่ะ กดแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มนะอย่างเช่นสมมติคุณกด TikTok คุณอัพโหลดไม่เกิน2นาทีหรอกคุณโหลดใน Facebook คุณก็แค่กดโหลดแล้วคุณก็เปลี่ยนไปที่ YouTube พี่ใช่ไหมโอป้าอัพโหลดวิดีโอทุกช่องทางเนี่ยไม่เกิน10นาทีนะต่อวันเพราะฉะนั้นบางคนบอกโอ้โหทำไมโอป้าทำได้ทุกช่องทาง โอป้าขอ challenge พี่ได้ไหมครับพี่ลองทำสวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่ลองทำดูนะครับ ลงที่ Facebook เสร็จตามด้วย YouTube ตามด้วย IG ตามด้วย TikTok มันไม่เกิน10นาทีจริงๆครับแต่พี่จะต้องทำคลิปวิดีโอให้เสร็จก่อนซึ่งคุณรู้ไหมครับอย่างโอป้าเองถ้าทุกคนเห็นน่ะอย่างโอป้าก็เคยโชว์ไม้เซลฟี่อย่างตอนนี้เราก็ใช้ไม้เซลฟี่จะทำไงดีว่ามันเป็นไม้เซลฟี่นะตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถพกไม้ไลฟ์สดใหญ่ๆนะครับคุณหรือขาตั้งใหญ่ๆคุณก็พกไม้เซลฟี่แค่นั้นเองมันเป็นปัญหาของคุณไหมครับแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีฉากหลังสวยๆเราไปตามร้านกาแฟไปตามคอนโดต่างๆได้ไหมครับอย่างเช่นอ่ะจริงๆอ่ะคอนโดอุดรเนี่ยสวยเยอะมากเลยนะครับมีทั้งสระว่ายน้ำเขาไม่ได้ว่าคุณเลยเข้าไปเลยครับยกเว้นหมู่บ้าน10 ล้านเขาอาจจะไม่ให้คุณเข้านะครับคุณก็ไปเลยครับอย่างเช่นโอป้าก็ไปตามสวนสาธารณะอย่างวันเนี้ย โอป้าก็อยู่ในสถานที่เห็นไหมครับเราก็ใช้ฟรีถูกไหมครับ <laughs> เราก็ใช้สถานที่ฟรีแล้วคราวนี้พอสถานที่ฟรีประหยัดต้นทุนไหมครับประหยัดแล้วเวลาเราไลฟ์สดประหยัดไหมครับประหยัด เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะ challenge คุณแบบนี้ครับคุณลงทุกช่องทางแกรี่วีบอกว่าทุกหนึ่งวิดีโอลงทุกช่องทางการทำสื่อโฆษณาทำครั้งเดียวส่งผลกระทบมหาศาลและเคล็ดลับต่อมานะครับอย่างที่บอกของแกรี่วีเลยคุณจะต้องเป็นอิทธิพลต่อผู้อื่นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แกรี่วีพูดนะครับไมเคิลโบดักก็พูดนะครับไบรอันเทซี่พูดนะครับแล้วก็โทนี่โรบินก็พูดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชด้านความสำเร็จนะครับหรือโค้ชหลายๆด้านนะครับเขาก็พูดเรื่องเดียวกันนะแม้แต่ content creator ก็ยังพูดเลยเราจะต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่นคำว่ามีอิทธิพลต่อผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นอย่างช่วงนี้จะยกตัวอย่างพิมรี่พายเพราะว่าเขาดังเนาะแล้วคุณก็จะได้นึกภาพตามได้พิมรี่พายมีอิทธิพลกับคุณไหมครับ ยกตัวอย่างพี่พิมรี่พายเนี่ยไปทำบุญที่วัดถูกไหมครับหรือไปทำบุญที่ภาคเหนือเหมือนที่เราเคยเล่าให้คุณฟังเมื่อวานมันมีอิทธิพลกับคุณมากไหมครับอิทธิพลที่คุณอยากจะเข้ามาหาเขาอยากจะรู้เรื่องราวของเขามีอิทธิพลว่าเฮ้ยวันนี้อยากรู้จังว่าเฮ้ยอยากรู้จังเดือนนี้พิมรี่พายไปทำบุญที่ไหนอยากรู้จังพิมรี่พายเอาเงินมาทำยังไงพิมรี่พายประวัติเป็นยังไงพิมรี่พายไลฟ์สดได้วันเท่าไหร่พิมรี่พายขายอะไรบ้างมีอิทธิพลไหมครับถามว่ามีอิทธิพลไหมครับใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับเรื่องของพิมรี่พายนี่เป็น case study ที่ศึกษาได้ดีเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของบังฮาซันถูกไหมครับ เราคำว่ามีอิทธิพลคือมันส่งอิทธิพลว่าเราอยากจะติดตามอยากจะอยากรู้อยากเห็นอยากเสือกอ่ะบ้านเราก็เรียกอยากเสือกเนาะ <laughs> นะครับคือโอป้าเองน่ะก็ได้ดู คลิปวิดีโอที่เขาไปทำบุญปกติก็ไม่ได้เอะใจนะครับกับพิมรี่พายเนาะก็รู้จักในนามชื่อนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะครับจนวันหนึ่งเห็นคลิปวิดีโอเห็นไหมครับพอโอป้าเห็นคลิปวิดีโอเฮ้ยไปทำบุญทำไมคนนี้มีตังค์ไปทำบุญเยอะจังเลยวะนะครับ โอป้าก็เลยเข้าไปดูอ๋อโอเคโอป้าก็เลยตามไปที่เพจพิมรี่พายปรากฏว่าเราไปกดไลค์เพจพิมรี่พายถามว่ายอด follow เพิ่มไหมครับเพิ่มแล้วถามว่าวันหนึ่งโอป้ามีโอกาสจะกินสินค้าหรือบริการหรือจะใช้สินค้าเขาบ้างไหมครับอาจจะมีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอิทธิพลก็คือเขาลงสื่อโฆษณาครั้งเดียวและสังเกตดีๆนะครับเขาลงที่ Facebook แล้วเขาก็ลงที่ YouTube ด้วยแล้วเขาก็ลงที่ TikTok ด้วยใครคิดว่าใช่ครับแล้วใครคิดว่าเห็นสิ่งนี้พิมพ์เลยครับว่าเห็นแล้วคราวนี้พอคุณลง คนชอบคุณ พอคนชอบคุณเขาก็ใส่แฮชแท็กคุณคนทุกวันนี้ฉลาดครับเกาะกระแสยกตัวอย่างพี่พิมรี่พายดังถูกไหมครับเวลาคุณลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพิมรี่พายจะมีคนมากดไลค์เยอะมากๆจะมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆทำให้ follow คุณเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับพิมรี่พายก็กำลังเป็นอิทธิพลแล้วก็ช่วยคุณเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นต้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นอิทธิพลต่อคนอื่นนะครับคนอื่นจะเอาเราไปพูดถึงในแฮชแท็กก็มีครับยกตัวอย่างเช่นคนต่อมาครับที่จะยกตัวอย่างนุกปายนุกปายก็เป็นนักร้องถูกไหมครับของค่ายอะไรนะบ้านสิงห์ก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาคือกันครับ <laughs> คนอีสานมีแต่คนน่ารักเนาะ <laughs> นะครับอย่างนุกปายเนี่ย ก็ดังมาจากการที่เป็นอิทธิพลต่อคนอื่นครับ แล้วมันมีอิทธิพลขนาดไหนครับ อย่างสมมติอ่ะล่าสุดนะครับเขาเป็นแสดงเป็นนักแสดงในมิวสิกวิดีโอของก้องห้วยไร่เขาก็มีอิทธิพลทำให้คนไปลื้อแล้วเพลงของก้องห้วยไร่ตอนนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับพญานาค คนก็ไปรื้อประวัติของพญานาคองค์นั้นครับ คนก็ไปรื้อประวัติพญานาคองค์นั้น แล้วคนก็อยากจะรู้ว่าก้องห้วยไร่ร้องเพลงอะไรเห็นไหมครับ มันมีอิทธิพลคุณว่าจริงอีกไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง เพราะฉะนั้นนะครับโหเคล็ดลับวันนี้แพงมากนะครับ คือสร้างสื่อหนึ่งครั้งกระจายทุกช่องทางโหแพงมากนะครับ นี่ไม่ชาเชื่อว่าสอนฟรีใช่ไหมคะ อันที่สองนะครับ มีอิทธิพลต่อผู้อื่น ยิ่งคุณมีอิทธิพลต่อผู้อื่น คนจะวิ่งเข้าหาคุณอย่างรวดเร็ว โดยที่คุณไม่ต้องยิง ad โฆษณา แล้วนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ คุณอยากจะให้คนวิ่งเข้าหาคุณแบบออร์แกนิก ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอทุกๆ ช่องทางไลฟ์สดทุกๆ ช่องทางจริงไหมครับ คนจะวิ่งเข้าหาคนที่มีอิทธิพลเท่านั้น โดยเฉพาะปี 2021 เป็นปีของการออกกล้อง ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปวิดีโอ คุณจะต้องมีเทคนิคในการทำให้ตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือมีอิทธิพลกับผู้อื่น เพราะคนจะวิ่งเข้าหาคุณ แบบเร็วๆ โอเคไหมครับ และสำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือทำมาแล้วยังไม่ปังนะครับ เรามีคอร์ส Branding Power นะครับที่จะเปิดในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งคอร์สนี้จะตอบโจทย์อะไรกับพี่ๆ รู้ไหมครับ ข้อ1นะครับ คุณไม่มีกลยุทธ์โอป้าเชื่อนะครับว่าหลายคนทำคลิปวิดีโอทำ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 เยอะมากๆเลย จนวันหนึ่งอยากจะเลิกทำด้วยซ้ำนะครับ มีบางคนก็เคยท้อไปแล้ว แต่อันเนี้ยเราจะมีเป็นสคริปต์ให้คุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสคริปต์ไลฟ์สด สคริปต์วิดีโอ สคริปต์ของการทำอัลบั้มคอนเทนต์ ซึ่งในคอร์สนี้เราจะสอนคุณทั้งทำอัลบั้มคอนเทนต์นะครับ อัลบั้มคอนเทนต์เราสอนด้วยนะครับ อัลบั้มคอนเทนต์ก็สอนนะครับ คือเพราะฉะนั้นเราจะมีการสอนทำรูป แล้วก็สอนลงคอนเทนต์ ซึ่งเราจะมีโครงสคริปต์ให้กับคุณในการทำรูป คุณจะไม่ได้ทำมั่ว และโครงกลยุทธ์ของเราจะเป็นโครงสร้างที่ตามหลักของ sales funnel นะครับ คือให้คน awareness คุณให้คนรู้จักคุณ จนมาถึง consideration นะครับ จนมาถึง decision นะครับ ตัดสินใจซื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเตรียมตัวไว้เถอะ เพราะ Branding Power สอนคุณมาก และยังมีเรื่องของการไลฟ์สดลานไลฟ์สดนะครับ ในแบบของ Key Opinion Leader ครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าคอร์สนี้มันคุ้ม มันถือเป็น signature แห่งปี เพราะปกติเนี่ยโอป้าจะเปิดคอร์สแยกกันถูกไหมครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกครับ ที่เอาคอร์สสร้างตัวตน Personal Branding มาบวกกับไลฟ์สด มาบวกกับวิดีโอ บวกกับ Content Marketing ที่เป็นแบบรูปภาพ นั่นหมายความว่าคุณได้โครงสร้างทั้งหมดนะครับ รวมแล้วเนี่ยประมาณ 90 วันรวมวันสอนและในการทำเวิร์กช็อปคุณจะได้ทำเวิร์กช็อปของจริงตามโครงสร้างที่โอป้าให้ คุณแค่เดินตามเส้นทางที่โอป้าวางสคริปต์ให้กับคุณนะครับ มั่นใจเลยครับว่า follow คุณเพิ่มนะครับ อย่างนักเรียน Speedway ของเรานะครับ ก็มี follow เพิ่มแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เองเนี่ยเราก็ทำให้นักเรียนนะครับทำแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งอันนี้เดินไปด้วยนะครับเพราะมืดแล้ว ทำเดินไปด้วยนะครับอ่ะก็เดินกลับนะครับ มาแล้วก็เดินกลับได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Branding Power นะครับ เรายังไม่หมดแค่นี้ครับ เรายังจะสอนเทคนิคนะครับในการโน้มน้าวใจ เทคนิคในการเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าเทคนิคการโน้มน้าวใจและการเล่าเรื่องนะครับ มันมีโครงสร้างฟังให้ดีนะครับ มันมี framework ของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่าเรื่องให้แตะใจคนดูนะครับ หรือการจะทำให้ใครบางคนสนใจและหยุดดูวิดีโอเรา เราจะต้องโน้มน้าวใจให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์ของการโน้มน้าวใจสำคัญมากนะครับ อันนี้ย้ำไว้เลยคุณจะไปฝึกเองก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเรียน branding อ่ะทำไมปิดประตู <laughs> เออนะครับประตูปิดนะคะช่วยด้วยนะครับอ่ะยืนก่อนก็ได้นะครับ คุณจะต้องมีทักษะในการโน้มน้าวใจนะครับในการทำวิดีโอ เพราะถ้าคุณทำคลิปวิดีโอทำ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 ให้ความรู้อย่างเดียวโดยที่คุณไม่เสนอขายเลยผิดครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างตัวตนที่ดีที่สุดคือคุณต้องขายเป็นการขายไม่ใช่สิ่งเลวร้ายครับ เพราะการขายมันเป็นการที่เราส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับผู้คน พี่ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าแม่ค้านะครับไม่ได้ขายครีมมาร์กหน้าโอป้าเมื่อ 2 ปีที่แล้วโอป้าจะมีหน้าที่มันดีขึ้นไหมครับ ไม่มีนะคะหรือถ้าใครบางคนนะครับไม่ได้มาขายสัมมนาให้โอป้าในเมื่อก่อนเนี่ยมาขายสัมมนาโทนี่โรบินให้โอป้าแล้วโอป้าไม่ได้ไปเรียนโทนี่โรบินโอป้าจะเปลี่ยนชีวิตเหมือนวันนี้ไหมครับก็ไม่เปลี่ยนทุกสินค้าและบริการบนโลกใบนี้ครับมันเปลี่ยนชีวิตคุณหมดนะครับอยู่ที่ว่าคุณน่ะเอามันไปใช้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีเทคนิคโน้มน้าวใจ มีเทคนิคปิดการขาย มีเทคนิคเล่าเรื่องให้เป็นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราจะสอนคุณใน Branding Power ไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์วิดีโอนะครับ เทคนิคการโน้มน้าวใจนะครับ เทคนิคการเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็เราจะแถมตัวปิดการขายให้ด้วยนะครับ ว่าถ้าคุณจะปิดการขายในคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ยเราจะทำอย่างไร ซึ่งเราจะมีการฝึกแบบ step by step และเป็นกลยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะอาจจะฝึกวิดีโอก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะฝึกไลฟ์สด แล้วคุณก็จะฝึกทำรูปในลำดับสุดท้ายครับ และสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมพร้อมครับ คือสร้างเพจของคุณไว้ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเรียน Branding Power นะครับ เราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 90 วันตรวจการบ้านคุณเป๊ะๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ วันนี้ มีราคากระชากให้กับคุณนะครับสำหรับคนที่ อาจจะฟังมาหลายวันแล้วนะครับ ราคามัน 12,990 นะครับ เรามีราคากระชากนะครับปกติเราจะอยู่ที่ 9,900 นะครับ ราคา Early Bird แต่ว่าเราจัดราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นครับ และสำหรับคนที่ทัก inbox ก่อน ซึ่งวันนี้นะครับ อย่างที่บอกราคาไม่เท่ากันทุกวันนะครับ แต่สำหรับคนที่ทัก inbox ก่อน 3 คนในวันนี้โอป้าให้ราคาครับ 5,500 บาทนะครับสำหรับตัว 3 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังไลฟ์สดโอป้าทุกวันคุณจะรู้ว่าราคาไม่เท่ากันนะ เมื่อวาน 5,900 นะครับ แต่ 3 คนสำหรับวันนี้คุณทักนะครับ ราคาเพียง 5,500 บาท และเรายังแถมคอร์ส Neuro Marketing การตลาดสั่งสมองลูกค้าให้กับคุณ และคอร์สไลฟ์สดด้วย OBS นะ เพราะฉะนั้นของแถมก็มูลค่าประมาณ 4,000 แล้วนะครับ และยังรวมถึงการติดตามของเราอีก อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เฉพาะ 3 คนเท่านั้นนะ ในราคา 5,500 บาทนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ถามจริงครับวันนี้เนื้อหาใครคิดว่า say yes มากเลยครับพิมพ์ yes มาเลยครับใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้โอเคมากเลยครับ การกระจายสื่อทุกช่องทางนะครับของแกรี่วีและการสร้างอิทธิพลต่อคนอื่นมาที่โอป้าพยายามยกตัวอย่างให้ฟังโอป้าจะไม่สอนทฤษฎีคุณนะครับแต่จะสอนในสิ่งที่คุณนึกภาพตามได้นะครับเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายเหมือนกับพิมรี่พายเห็นไหมพิมรี่พายเนี่ยคุณ get ใช่ไหมเหมือนบังฮาซันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณก็เข้าใจง่ายเหมือนนุกปายอ่ะถ้าเกิดว่าคุณรู้จักตอนแรกโอป้าก็ไม่รู้จักแต่แบบมันกลายเป็นกระแสจนทุกวันนี้เขาซื้อบ้านหมดแล้วนะครับเขามีเงินเป็นล้านแล้วนะครับนั่นคือการมีอิทธิพลครับใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้ดีมากครับพิมพ์เลยครับว่าดีมากนะครับใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้นะครับดีมากนะครับพิมพ์เลยครับว่าดีมากนะครับออกไม่ได้นะครับตอนนี้กูออกไม่ได้เปิดด้วยนะครับอ่ะใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้ดีมากนี่คือเลียวเลียวเลียวนะครับเป็นคนที่เลียวจริงๆนะครับตอนนี้เลียวจริงๆนะครับคือเปิด <laughs> ด้วยให้คุณดูด้วยใครคิดว่าดีมากนะครับพิมพ์เลยครับว่าดีมากนะครับ อ่ะใครคิดว่าดีมากนะครับพิมพ์เลยครับว่าดีมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเราสอนวันที่5กุมภาพันธ์นี้นะครับเราจะเจอกันในคลาสนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้ารอบสดไม่ทันคุณก็เรียนย้อนหลังแต่โอป้าอยากให้คุณเจอรอบสดมากกว่าเพราะคุณจะได้รู้ว่าการที่ไลฟ์สดนะครับในแบบ Key Opinion Leader นะครับมันไลฟ์ยังไงนะครับและคอร์สไลฟ์สดนี้นะครับบอกเลยว่ามันคุ้มอ่ะเพราะมันได้ทั้งทำรูปทำวิดีโอนะครับการทำคลิปวิดีโอนะครับซึ่งมันก็สร้างให้ Follow โอป้าครับตอนนี้ Follow โอป้านะครับจาก10 Follow ของ TikTok เนี่ยก็จะ10,000แล้วนะครับจะ10,000แล้วนะครับแล้วก็ อย่างช่อง YouTube เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับก็จะ 4,000 แล้วนะครับอันนี้คือปกติเราก็เพิ่งมาลงวิดีโอหลังๆเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไอตัวเพจใช่ไหมครับแต่ก่อนก็มีคนกดไลค์300นะครับตอนนี้ก็มันขึ้นมานะครับเป็น 8,000 กว่าละจะ 9,000 ละนะครับและคาดว่าจะแตะหมื่นให้ได้นะครับภายใน 1-2 เดือนนี้นะครับมันก็มาจากอะไรครับคลิปวิดีโอและไลฟ์สดนะครับแล้วถามว่าวันนี้มีคนซื้อสินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นหนังสือสัมมนาหรืออะไรต่างๆเพราะอะไรครับก็มาจากคลิปวิดีโอครับทั้งหมดนี้มาจากคลิปวิดีโอและไลฟ์สดทั้งหมดเลยเหมือนที่คุณเห็นโอป้าในคลิปวิดีโอวันนี้เชื่อโอป้านะครับวันนี้อย่าหลงทางไปไกลแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าคุณไม่ออกมาสร้างตัวตนถึงคุณจะไม่ได้เรียน Branding Power ก็ไม่เป็นไรนะแต่บอกเลยครับว่าการสร้างตัวตนสำคัญอยากจะให้พี่ทำเถอะเพราะโอป้าเองก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำสิ่งนี้มาก่อนโอป้าไม่ได้แคร์ว่าฉากหลังจะเป็นอะไรอย่างนี้โอป้าก็มาใช้สถานที่ของที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนโดในจังหวัดของคุณมีเยอะนะครับหมู่บ้านเข้าไปเลยครับ <laughs> ถ้ามันไม่ได้มียามเฝ้าเข้าไปเถอะนะครับ โอป้าก็ไปทุกที่นะครับถ้าสดชื่นนะครับ <laughs> วิวดีไหมวันนี้วิวดีเนาะแบบรู้สึกแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย <laughs> จริงๆคอนโดที่จังหวัดนะครับของต่างจังหวัดนะเขาไม่ได้แบบซีเรียสเหมือนกรุงเทพไงใครจะไปก็ไปแล้วแต่คุณจะเข้าไปนะครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเราก็บอกว่ามาถ่ายคลิปวิดีโออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ดีมากๆเดี๋ยววันหลังจะพาไปทุ่งนานะครับเดี๋ยวให้มีเวลาก่อนเนาะจะพาไปทุ่งนาไม่ใช่นาโอป้านะครับนาของร้านกาแฟเห็นไหมครับคุณก็ต้องใช้ฉากให้เป็นประโยชน์ทุกที่คือรันเวย์ในการสร้างตัวตนโอเคไหมครับเนี่ยถนนยังสร้างได้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม <laughs> ทุกที่คือรันเวย์ในการสร้างตัวตนและสิ่งนี้แหละครับที่สร้างชีวิตโอป้าแล้วก็ทำให้โอป้ามีเงินล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโอป้าทำได้พี่ก็ทำได้นะครับเจอกันใน Branding Power นะครับสนใจ Inbox หรือ Line @oppaesan OPPA นะครับขีดตรงกลาง ESN ได้เลยขอบคุณครับ